อีกที่หนึ่งที่มานะฮะ ทางคนขับรถตุ๊กๆก็แนะนำก็คือวัดพระงามให้มาดูประตูกาลเวลา ทีนี้เวลา search ใน Google เนี่ยมันขึ้นว่าประตูแห่งกาลเวลา แต่มาที่วัดเนี่ยเขาเขียนว่าประตูกาลเวลาก็อยู่เลย วัดหน้าพระเมรุมามีป้ายบอกทางมาตลอดหาได้ไม่ยากฮะ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายให้ดูประตูกาลเวลาเนี่ย ก็คือตรงนี้แหละฮะ ประตูกาลเวลา ต้นโพ ต้นโพนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้า ซุ้ม อันนี้เขาเรียกอะไรโค้งสอบ ใช่ไหม เป็นซุ้มโค้งสอบ เอ่อวัดเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น แล้วก็มาถูกทิ้งร้าง ตอน เสียกรุงครั้งที่สอง นะฮะเป็นวัดร้าง เดินข้ามกาลเวลามาแล้วครับ ฐานเจดีย์เป็นทรงแปดเหลี่ยม ตัวองค์เจดีย์เป็นระฆังคว่ำ มีปล้องไฉนขึ้นไป คือดูจากทรงไม่น่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นมากนะเพราะว่าตอนต้นเนี่ยจะนิยมทรงโอคว่ำ ระฆังคว่ำนี่มันเข้ามา ตอนกลางแล้ว น่าจะหลังพระรามาธิบดีที่สองไปแล้ว ช่วงที่ผมมานี่นอกจากผมกับเติมวิทย์แล้วก็มีรถเก๋งมาจอดอีกสองคันด้านนอก คนคงยังไม่ค่อยรู้จัก ที่นี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปประตูแห่งกาลเวลา ให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปประตูกาลเวลาหลายๆมุม อันนี้เริ่มจากวิดีโอ ด้านในวัดถ่ายไปด้านนอก ก็จะเห็นร้าน ขาย ขายอาหาร บ้านคน นะ ประตูแห่งกาลเวลานี่ออกมาอยู่กับโลกปัจจุบัน ถ้ามุมนี้เข้าไป จากด้านนอก ด้านนอกเข้าไปนะฮะ ก็จะย้อนกาลเวลา เขาเลยเรียกว่าประตูกาลเวลา